ไปจับหนูวันนั้นพี่เจน ได้มาหนึ่งเจ็บ
อย่างน้อยมันไม่ใช้เลยอ่ะ
เขายังไม่ได้เล่าให้เบนฟังด้วยอ่ะ
เล่าแล้ว
ที่เขาไปบ้านแฟนนั่นนะ
เล่าแล้ว
แม่ถามว่าทำไมไม่เรียกเบนซ์มาล่ะเลยบอกโอ้โห คนเรียกเบนซ์ นี่นะทุกคนป้ายนกแก้วสเวตเตอร์ฮูดลูกค้าปีที่แล้วใครซื้อ 3,000 บวก มีไหมปีที่แล้วใครซื้อหนู 3,000 บวก ปีนี้ หนูเปิดราคาให้เลย 2,900
พอแล้ว
พี่ดูตัวนี้สวยมาก หนูเปิดให้เลย 2,900 เลยตั้งแต่ ยังไม่หนาวเลย โคลัมพี่ ตัวแรกจัดไป สวยมาก โคลัม 2,900 ไม่พอกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรี ซื้อ 10 ลูกขึ้นไปทักมามีราคา พิเศษให้นะคะ ตัวแรกโคลัมไปเลยสวยมากสีดำตัดสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ
โอ้ด้วย
อุ้ย โอ้ยพี่ป้ายนกแก้วบางลูกอาจจะมีติดคอกลมมานะคะ แต่ว่าบางลูกก็มีบางลูกก็ไม่มีนี่โคลัม โอ้ย 2,900โอ้ my god ใครเอาเอาเลยพี่ โอ้ H&M สีพื้น มีทั้งทรงผู้ชายทรงผู้หญิงนะคะ ลูกค้าหนึ่งกระสอบซื้อไปใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลย สวยจังเลยดูค่ะ ตัวนี้สกรีนเท่เลยครับวัยรุ่นเมกาสุด อุ้ยตัวนี้เป็นแนวแจ็คเก็ต ของซูเปอร์แมนค่ะ แนวแจ็คเก็ตมีทั้งซิปและสวมนะคะในหนึ่งกระสอบนะคะโอ้โหซิปหน้าลายดุดุ ซิปหน้าครับ ค่ะ โอ้ชอบจังเลย รวมทุกไซส์เลยนะคะลูกค้า เอาไปแค่ 2,900 พอใครรับเยอะทักแชทนะ อุ้ยขาวแดงสวยๆค่ะ สวย ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะ มีสต็อกเพียบเลยลูกค้ามีสต็อกเยอะนะ ลงของไว้ให้เยอะนะคะใครรับ โอ้สีดำตัวนี้หล่อจัดเลยครับ ดำตัวนี้หล่อจัดเลยครับ ดำวัยรุ่นเมกาเลยครับ โอ้ยที่หมวกมีนี่นะ เห็นไหม หล่อเท่เลยครับ รุ่นนี้เป็นเกรด B นะคะแต่ว่าขายดีนะพี่ใช้ได้ หูสีแดงตัวนี้หล่อๆเลยครับอเล็กซ์ครับผมอเล็กซ์ อุ้ยสวยจัง อ้าวทีม NFL ครับทีม NFL ครับ ลูกค้าถ้าใครจะขายสเวตเตอร์ฮูดอันดับแรกลูกค้าต้องซักนะคะ ซักรีดแล้วก็ถ้าใครมีที่เก็บขุยก็เก็บขุยผ้าก็ขูดเอาหน่อยนะคะสเวตเตอร์เนี่ย โอ้ยสวย <coughs> ตัวนี้หล่อเท่มาก ที่ลายป่าไม้ ป่าไม้ปักอย่างหล่อเลยครับสเวตเตอร์ฮูดป่าไม้พี่ หล่อเท่ ซักนะลูกค้าต้องซักรีดนะ โอ้โหน้องแชมป์ครับผม โอ้แชมป์ซิปหน้าครับ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวส่งฟรีนะ รุ่นนี้ได้ประมาณ100ตัวบวกลบนะ อันนี้จะเลอะหน่อยแต่เอาไปคลีนได้นะลูกค้าแชมป์นะคะ แชมป์นะครับเอาไปคลีนเพิ่มนะ เลอะตรงนี้หน่อยซักได้ซักได้ลูกค้า เลอะอะไรสักอย่าง ซิปหน้านะคะลูกค้าขายน้องนักเรียนนักศึกษาพนักงานห้าง พนักงานเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องทำงานอยู่ในแอร์ตลอดอะได้นะ ใส่แบบ ใส่คลุมได้บางทีขับรถเดินทางนะคะ ยาวอย่างเงี้ยซิปหน้าใส่คลุม มีทุกไซส์เลยนะ หนูอาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะพี่หมายถึงเสื้อ <laughs> ตัวเล็กไปนิดนึง <laughs> เฮ้ยสวยสีม่วง ต้องซักรีดก่อนนะลูกค้านะ สีขาวสีพื้นสวยอ่ะโอ้ป้ายนี้ สีขาวขาวล้วนก็มีนะพี่เผื่อใครตามหาสีขาวล้วน ขาวล้วนก็มีนะคะ ใครรับรีวิวส่งฟรีพิมพ์รับรีวิวได้เลย สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ใช่คนใส่ก็สวยสวยมาก <laughs> เลอ H N A M สีขาวพื้น เสื้อมันตัวเล็ก <laughs> น่ารักลูกค้าภาคเหนือเนี่ย อะไรอะเนี่ยเป็น
หนาวเนี่ย
ลูกค้าภาคเหนือนี่สั่งกันแล้วนะพี่ นี่เห็นไหมสวยนะงานสวยค่ะ สีดำ
อืมอืม
นี่ใครนะ โอ้ ไม่รู้ใคร ใครอ่ะ เป็นคนหรือเป็นอะไร <laughs> สกรีนหลัง
ผู้ชายนะเนี่ย
สวยๆอุ้ยสีพีชน่ารักลูกค้าสีพื้นน่ารักนะน้องๆผู้หญิงชอบใส่นะคะ เนี่ยอุ้ยสวยใส่ไม่ใส่มา 2,900 พอลูกค้าซื้อเยอะๆทักมานะคะ10 ลูก20 ลูก30 ลูก50 ลูก100 ลูกมีของนะครับ เหมา100 ลูกทักมาเลย โอ้ผ้าเทาสวยค่ะสีพื้น สีเทาพื้นสวยนะคะซักรีดขึ้นมาเนี่ยหอมสวย น่าซื้อแน่นอนนะคะ นี่
โอ้โห
เอาไปแบบ ขายกันได้เลยพี่เอาไปซักรีดเตรียมได้เลยตอนเนี้ย ซิปหน้า
อืม
เริ่มขายกันแล้วนะคะ
เจอสัตว์
ฮาเล่ของผู้หญิงค่ะตัวนี้ฮาเล่ เดวิสัน ทรงผู้หญิงนะคะ glitter มีทั้งมันจะใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยลูกค้า <coughs> ยกขึ้นมาเลยจ้ะ3,500ไม่ขายไป 2,900 พอลูกค้า ช่วยเปิดการมองเห็นหน่อยนะคะ ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็สั่งได้นะ ซิปหน้านะคะ มีทั้งซิปและสวมนะคะมีทุกไซส์เลย45 กิโล US นะคะ หล่อเท่หนึ่งท่อ สกรีนฟอนต์นะคะ สวยๆ เห็นไหม คะ คัดแยกหัวผ้านะคะทำราคาได้เลย นี่ตัวไหนเป็นซิปหน้านะคะ ทรงน้องผู้หญิง แยกขายเลยพี่ เด็กนักเรียนใส่ไอ้ตัวนี้เท่มากเลย ที่มันมีไอ้ตรงนี้นะ โลโก้เขาว่าแต่มันจมสีเดียวกับผ้าไงสีม่วง
อะไร
ไม่รู้ไม่อยากได้สีเขียวว่ะใส่ไม่แขวน นี่สีแดงด้วย ใครชอบรับได้นะลูกค้าได้ทุกตัวนะคะ หรืออยากสั่งลูกใหม่ก็ได้สีเขียวน่ารักน่ารักนะคะ งานปัก สีเขียวสีแดง สวยๆเลยครับ เดี๋ยวแขวนโชว์ด้านหลังให้ดูอุ้ยนี่ก็สวยมาสีเทา อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า อะไร นี่ เห็นไหมลูกค้า งานดีนะ <coughs> งานดีแถมราคาดีด้วย งาน US เขาจะสไตล์ประมาณนี้นะคะ แบบบางทีมันเป็นงานฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานฟอนต์งานปัก นี้ซิปหน้าค่ะ สีเทา นี่อันนี้เอา วัยรุ่นไมกาสีเทา H&M สั่งกันได้เลยนะคะทุกคน สเวตเตอร์ฮูดนะคะ เนี่ย สีเทาหล่อๆเลยครับ ทรง oversize ตัวนี้ หัวผ้าหลักร้อยอยู่แล้วพี่ สเวตเตอร์ฮูดแต่พี่ต้องซักรีดนะ หางผ้าพี่ขายหลัก 50 บาทก็ได้นะคะ 40 50 งานหางอะ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นข้างหลังให้ดูก่อน ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะ
อืม
ขอคนที่ขยันหน่อยนะพี่สเวตเตอร์ฮูดต้องซักนิดนึงนะ ซักรีดหน่อยนะคะ บางคนอาจจะแบบนี่แบบเอาไปแล้วขายเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะพี่มันต้องมีต้องทำ ไม่ได้เลย มันไม่ผ่านการซักนะคะ รีวิวส่งฟรีนะลูกค้า
อืม
ครับ
ตัวสวยมากเลย
อะไรอ๋อยูนิ ยูนิก็มานะครับ
อืม
งานยูนิก็อ้าไปสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ไม่มีก็ได้
อืม นี่เลย
อืม
ข้ามเนี่ย
ที่ไม่มีก็ อืม
อืม
โอ้ยรู้สึกได้เลย
แล้วมุกตัวนี้ก็น่ารักละมุก
ฮะ
นี่ก็น่ารัก
อืม ยูนิมันแพง
อืม
มันเป็นเล่น
โอ้ยไม่ได้ถือง่าย
เออแล้วเอาไปคุย
ไม่มีงานใหญ่
ขอแขวนโชว์ให้ดูพี่
ไม่งานใหญ่
แต่อย่างที่บอกถ้าพี่ซักพี่รีดนะ พี่อีก 100% อันนี้คืองานดิบออกจากกระสอบ งานที่ทำกันมา
มุกหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วแป๊บนึงนะลูกค้า ขอ เรียงผ้าให้ก่อนแป๊บนึง
อายอย
ให้แคปก่อนถ้าใครเอาก็จะได้แคปไปเลยได้ทุกตัวนะคะ ไม่มี โอเค
ลุกขึ้นครับ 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 ขึ้นครับ ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับ นี่ครับพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
หันพัดลมให้หน่อยครับผม เดี๋ยวใครอยากรับกระสอบนี้นะคะแคปหน้าจอนะ สวย เนื้อสวย คอกลมก็มีนะเผื่อใครอยากได้เป็นแบบไม่มีฮูดนะคะเป็นคอกลมก็มี อ่ะ มาพี่ใครจะรับกระสอบรีวิวนะ โอ้โห นี่เลยนี่สวยนะ 2,900 พอลูกค้าราคาโปรนะคะ เอ้าลืมอีกตัวหนึ่ง <laughs> หายไปตัวหนึ่งอะ ลูกค้าใครจะรับนะคะแคปหน้าจอได้เลย 2,900 บาทรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ